อ่ะค่ะ ได้เนาะพอดีขัดข้องนิดหน่อยอ่ะ กลับไปหน้าเดิมสักครู่ค่ะ โอเค อันแรกแผนงานโครงการปฏิทินต่างๆ ว่าจะจัดช่วงไหนเดือนไหนครูจะช่วยทีมองค์การนักศึกษาในการวางแผนนะคะ ส่วนที่2การจัดกิจกรรมต่างๆ ครูบอกเลยว่าครูหาแค่เงินมาให้ พวกคุณมีหน้าที่โยนเงินไปก้อนหนึ่งคุณไปจัดกิจกรรมเองว่าคุณจะทำอะไร ซึ่งโครงการนี้ชื่อโครงการพัฒนาส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมองค์การนักศึกษานะ ก็คือมีงบมาให้เท่าไหร่ คุณไปจัดมาคุณจะทำกี่โครงการ ตามที่คุณชอบ แต่ต้องตอบโจทย์ของการพัฒนานักศึกษาของมหาลัยได้นะคะ อันที่3ก็คือเราพยายามเริ่มทำชมรม ซึ่งจริงๆแล้วเรามีชมรมกีฬาอยู่แล้ว แต่ชมรมอื่นๆที่ไม่ใช่กีฬาอย่างเช่นชมรมศิลปวัฒนธรรม ชมรมดนตรี หรือแม้แต่ชมรมตกปลาอย่างเงี้ย ชมรมอะไรอีกอะชมรมหมายความว่าอะไร หมายความว่าสิ่งที่หนูชอบ แล้วหนูรวมแก๊งกัน แก๊งเล็กๆ5คน10คน20คน นะ แล้วหนูไปทำกิจกรรมร่วมกัน ชมรมจิตอาสาอย่างเงี้ย มีงานอะไรสากกระเบือยันเรือรบไปหมด นะคะ จังหวัดให้ไปช่วยอะไรปลูกป่าชายเลนเก็บขยะกวาดลานวัดเราไปหมดนะคะ กิจกรรมตรงนี้จะเป็นชมรมของจิตอาสา มีอะไรอีกนะ ชมรม ที่หลากหลายขึ้นไป ชมรมการละเล่นพื้นบ้านไทยอะไรเงี้ย ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไร เรารวมแก๊งมาแล้วเรา เขียนของงบประมาณขึ้นมา แต่ครูออกตัวไว้เลยว่าเราพยายามทำมา2ปีแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เหตุผลคือ เราไม่สามารถจัดกิจกรรมนักศึกษาได้ เพราะสถานการณ์โควิดมันทำให้เราต้องระงับการจัดกิจกรรมและคืนงบประมาณทั้งหมดนะคะ ซึ่งครูก็หวังว่ารุ่นเราอ่ะไม่ต้องเสียดาย ยังมีเวลาอีกตั้งหลายปีที่เราจะได้ทำร่วมกันเนาะ เพราะนั้น ช่วงนี้ก็ให้อยากไปก่อน หลอกให้อยากไปก่อนนะต่อไปมาดูค่ะ ให้คำปรึกษานะคะ การให้คำปรึกษาองค์การนักศึกษาครูต้องทำอยู่แล้วเนาะ มีอะไรเด็กองค์การเขาจะโทรหาตลอดทีมงานพวกเราช่วยกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็บริการวิชาการแก่ชุมชน มาดูรูปกันดีกว่า พูดมาก นะคะ ดูรูปจะได้เห็นเนาะอันแรกเลย โครงการที่เราจัดกันใช้คำว่าจัดเพื่อสำหรับน้องใหม่สำหรับพวกหนูโดยเฉพาะเลยเนี่ย อันแรกเลยเขาเรียกว่าโครงการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายแก่นักศึกษาใหม่ อันนี้ครูเป็นแม่งานเอง หนูจะเห็นว่าครูจะพาพวกเราไปไง ไปออกกำลังกายไปวิ่ง จริงๆแล้วไม่ใช่ครูพานะ ครูมีหน้าที่แค่ลงไปดู ที่พาไปทำเนี่ย ไม่ว่าจะออกกำลังกายไปวิ่งไปเล่นที่ลานวัด ไปวิ่งเข้าชุมชน แม้กระทั่งพาไปไหว้พระเนี่ย เป็นกิจกรรมที่น้องปีหนึ่งมาทำแล้วก็พี่ๆมันจะมี3คณะนะ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย พี่เขาจะมานำวอร์มนำออกกำลังกายนำวิ่ง หลังจากนั้นพี่ศึกษาศาสตร์นะคะ พี่ทีมองค์การนักศึกษาของศึกษาศาสตร์ ทีมโทษทีสโมสรนักศึกษาของศึกษาศาสตร์จะมานำเกมนำสันทนาการนำกิจกรรมอะไรนะ พวก ร้องเพลงอะไรเงี้ยพี่เขาจะถนัดตรงนั้นมากๆพี่เขาเก่งมากนะตีกลองเล่นเกมเล่นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอยู่ในสายเลือดอ่ะของพละศึกษาเราอ่ะมันต้องมีของอ่ะมันต้องมีของอ่ะเข้าใจนะอ่ะต่อไปก็พี่ศิลปศาสตร์พี่ศิลปศาสตร์จะดูแลเราในเรื่องของการเช็คชื่อน้องนะดูแลเรื่องการน้องเจ็บป่วยอะไรพี่ๆเขาจะตามเก็บตามดูแลแล้วก็ส่วนที่3ที่พี่ศิลปศาสตร์ทำก็คือเขาจะทำคลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ยลงเพจทั้งหมดเดี๋ยวต่อไปครูปรับปรุงเพจเสร็จครูจะแจ้งเพจให้พวกเราเข้าติดตามเนาะเพราะว่าเพจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่ากิจกรรมนักศึกษาเราจัดอะไรที่ไหนยังไงนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ลืมไปโครงการเนี้ยเนี่ยเราจะพาไปชุมชนไปอะไรเงี้ยมันทำให้ชุมชนอ่ะได้เห็นเราว่าเฮ้ยเด็กพละศึกษาเฮ้ยออกมาวิ่งออกมาออกกำลังกายกันนี่ค่ะทุกปีไปกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่คุมกันรถกันลาให้แต่ไม่อนุญาตให้ออกถ้าไม่มีครูอยู่ นะ อันตรายไม่มีครูอยู่ครูไม่ให้ออก ใครออกนะ พี่โดนนะก็ประมาณนี้ค่ะก็เรียนรู้กันไปเราจัดกิจกรรมนี้1เดือนนะทุกๆ1เดือน1เดือนระยะเวลา วิ่ง6 โมงเช้าตี 5:30เจอกันอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่อ่ะใช้คำว่ารับน้องแล้วกันเราไม่ให้ใช้คำว่ารับน้องแต่มันก็คือภาพที่ออกมาคือการรับน้องใหม่ซึ่งเรามีทุกมหาวิทยาลัยแต่ที่ความแตกต่างของเราคือ เราไม่เคยปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อันตรายใดๆเกิดขึ้นเพราะว่าพวกครูทุกคนเนี่ยจะมีฐานรับผิดชอบและก็เข้าไปดู การเล่นของพี่ทุกฐานถ้ามีการบาดเจ็บหรือเล่นสุ่มเสี่ยงหรือเกิดอันตรายหรือแม้แต่ ทำไม่ดี นะพวกครูชาร์จปั๊บยกเลิกทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเราคุมตรงนี้ได้นะคะอ่ะก็สนุกสนานพี่ๆชอบแล้วก็ทุกปีกิจกรรมนี้พี่ทุกชั้นปีจะมาร่วมนะคะไม่เคยปล่อยให้น้องรอดแน่นอนนะคะอ่ะต่อไป อ่ะบายสีสู่ขวัญเมื่อเราเล่นมาเหนื่อยแล้วเนาะเราเล่นมาเหนื่อยแล้วเราก็มาบายสีกันนิดนึงอ่ะหนูจะเห็นภาพอันกลางเนี่ยถ้าใครซูมได้ซูมเนาะ ถ้าคุณไม่หล่อหน้าตาไม่ดีคุณเชิญพานบายสีไม่ได้นะเราคัดหน้าตามาแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อคุณหน้าตาดีนะคุณยกมือเลยนะถ้าเจอหน้ากันปุ๊บจารย์ครับผมหล่อครับเดินมาบอกครูเลยแล้วเดี๋ยวครูจะ เลือกคุณเข้ามาเป็นให้พี่องค์การนักศึกษาเขาเลือกมาเพื่ออัญเชิญพานบายสี แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่อัญเชิญพานบายสีเนี่ยก็คือมันเป็นพิธีกรรมที่อยากจะ ต้อนรับน้องๆเข้ามาเนาะต้อนรับน้องๆเข้ามาก็จะมีอย่างเงี้ยหนูเชื่อไหมตีกลองเนี่ยเด็กกีฬาทั้งนั้นเลยนะเด็กพละเราเนี่ยเล่นกีฬาแต่เป็นไง มันไม่ใช่ได้แค่กีฬาเว้ยมันได้หลายๆอย่างนะ มันต้องทำให้เป็นหลากหลายสันทนาการได้เล่นดนตรีได้นะคะ เห็นลำไทยไหมเราไม่ได้จ้างใครมานะ อาจารย์คณะ ศิลปศาสตร์ของเราเป็นคนฝึกซ้อมให้น้องๆแล้วน้องๆตรงนี้พี่ๆแล้วกันเนาะก็คือนักฟุตบอลนักฟุตซอลนักมวยอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมาลำได้เว้ยครูตกใจมากเลยนะอาจารย์หนูอยากลำ เขาก็มาทำได้นะคะก็เนี่ยก็มีจุดเทียนรับขวัญน้องผูกไม้ผูกข้อไม้ข้อมือเนาะอ่ะต่อไป โครงการนี้เป็นโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่นะคะวิ่งสืบสานประเพณีคำว่าประเพณีคือมีทุกปีนะมีทุกปีของศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์เราต้องมาอยู่จังหวัดสมุทรสาครใครเป็นคนสมุทรสาครอยู่แล้วก็จะรู้นะคะใครที่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวครูบอกตอนนี้เลย สักครั้งหนึ่งเราต้องไปไหว้สักการะนะองค์พ่อพันท้ายนรสิงห์นะคะคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเราเนาะจำเป็นที่อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องไปไหว้คุณมาอยู่ที่นี่นะคะถ้าคุณไม่มีเวลาไปนี่เลยค่ะเราจัดกิจกรรมวิ่งไปเลยค่ะ10กิโลนะคะ10กิโลเราวิ่งไปไหว้พ่อพันท้ายกันเลยทีเดียวนะคะปีหนึ่งนะคะ หนูจะเห็นข้างล่างพี่3คนเนี่ยเขาจะเป็นนักวิ่งแล้วเขาก็ได้เหรียญเนาะได้เหรียญรางวัลที่1 2 3เขานี่แหละเพราะฉะนั้น พี่เขาอยู่ปี3เขาก็มาวิ่งกับน้องนะเพราะฉะนั้นทุกๆปีทุกๆชั้นปีเนี่ย พี่ๆเขาจะมารวมกันตี 4ตี 5ตี 5เนาะครูนัดตี 5ตี 5 ครึ่งเนี่ยพี่เขาจะมารวมไหว้พ่อไหว้อะไร ที่มหาลัยเราแล้วก็เราจะออกไปปล่อยตัวไปวิ่งที่ศาลพันท้ายวิ่งไปถึงศาลพันท้ายถึงจะจัดกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ เราก็จะมีการเนี่ย ปีล่าสุดนะเป็นปีไฮไลท์มากแล้วครูเช็คชื่อแล้วก็คือพี่ๆมาเยอะกว่า ทุกๆปีเหตุผลคือเราจัด เขาเรียกอะไรนะคะแฟนซีเราจัดประกวดแฟนซีด้วยคือไม่ต้องเป็นวิ่งเร็วก็คุณวิ่งไม่เร็วอ่ะเราไม่ใช่นักกีฬาวิ่งเราไปแข่งกับพี่3คนตะกี้ไม่ได้หรอกแต่เราเป็นไงสายฮานะบางคนนั้นนุ่งผ้าถุงมาเลยบางคนชุดนอนนะบางคนเนี่ยอย่างเห็นไหมดอกไม้ดอกบัวเนี่ยคือมันเป็นสีสันมากแล้วครูว่าครูยิ้มได้แล้วชุมชนเขาก็ให้ความสนใจเนาะเด็กพละมาอะไรเงี้ยนะคะอ่ะต่อเลยค่ะ อ่ะโครงการเราเป็นมหาลัยกีฬา โครงการกีฬาสัมพันธ์เนาะ อ่ะโครงการกีฬาสัมพันธ์ ก็จะเป็นเหมือนกีฬา แต่ละชั้นปีนะคะว่า ให้พี่แต่ละชั้นปีเขามาแข่งขันกันก็เหมือนคล้ายๆกีฬาสีแต่ว่าเราไม่ได้เรียกว่าเป็นกีฬาสีแล้วกันเราเรียกเป็นกีฬาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกคณะหนึ่งคือให้ทุกคณะได้เล่นกิจกรรมร่วมกันนะอันที่สองก็คือให้พี่ๆน้องๆทุกชั้นปีเกิดความรักแล้วก็เคารพกันนะคะโดยองค์การนักศึกษาจะเป็นผู้จัด ปีที่แล้วเราจัดหลายกีฬาเนาะปีที่แล้วไม่ได้จัดปีก่อนหน้านั้นรุ่นพี่บอมเนาะก็จัดกัน ที่โดมฟุตซอลแล้วก็ครูใช้คำว่าครูชื่นใจมากเลยครูไม่เหนื่อยเลยแม้แต่น้อย ฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยทำหน้าที่ในการ ดูเรื่อง บาดเจ็บนะเรื่องน้ำเรื่องอาหารนะคะ ของศึกษาศาสตร์พี่ๆศึกษาศาสตร์เขาเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องตัดสินนะคะพี่ศึกษาศาสตร์จัดกรรมการลงเองนะคะมีอาจารย์ควบคุมอาจารย์วิษณุควบคุมตัดสินนะคะ พวกอาจารย์ชนนจันทร์ชยกรต่างๆก็จะดูในภาพรวมว่าเด็กมีการเข้าร่วมกิจกรรมไหมมีอะไรไหมจัดกันในโดมตัวครูเองเนี่ยนั่งสรุปผล ที่เหลือพี่ๆเขาทำเองหมดเพราะนั้นเนี่ยคือศักยภาพขององค์การนักศึกษาถ้าเมื่อไหร่องค์การแข็งนะ กิจกรรมมหาลัยมันมากแต่ถ้าเมื่อไหร่องค์การไม่แข็งองค์การไม่มีแนวคิดไม่มีวิธีการไม่มีทีมที่ดีเขาเรียกว่าอะไรทีม support ที่ดีเนี่ยองค์การนักศึกษาเหนื่อยนะคะแต่ถ้าคำเดียวเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเฮ้ยน้องมาหน่อยแล้วมาเนี่ย มันมากนะองค์การนักศึกษาครูบอกเลยว่าสนุกนะแล้วครูเองก็ทำงานไม่เครียดด้วยนะอ่ะต่อไป งานส่งเสริมประชาธิปไตยที่เราบอกก็คือมันเป็นนโยบายอยู่แล้วว่ามันต้องปลูกฝังเรื่องของประชาธิปไตยให้กับนักศึกษานะเราก็จะมีการจัดการเลือกตั้งทีนี้คุณลืมแนะนำไปมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่คุณดูแลอยู่กับอาจารย์เกรียงศักดิ์ท่านช่วยดูแลนะ ก็คืองานสภานักศึกษาสภานักศึกษามีหน้าที่กำกับควบคุมดูแลแล้วก็คอยเหมือนเป็นฝ่ายค้านอะแต่ว่าเราไม่ได้ค้านมหาลัยเราเล็กๆไม่มีการค้านกันมีแต่ทำงานร่วมกันทำยังไงก็ได้ให้3คณะให้ทั้งองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษา พร้อมทั้งสโมสรนักศึกษาเอาฟังนะมี3อันองค์การนักศึกษาเลือกตั้งมาเป็นนายกสภานักศึกษาเป็นประธานสภาแต่งตั้งอันนี้ได้รับการโหวตจากเพื่อนๆในกลุ่มแล้วโหวตขึ้นมาแต่งตั้งทำหน้าที่แล้วก็กำกับดูแลแล้วก็ประสานงานกับสโมสรนักศึกษาทั้ง3คณะสโมสรนักศึกษาทั้ง3คณะประสานงานหัวหน้า หรือประธานชมรมในการจัดกิจกรรมต่างๆเพราะนั้นมันจะมาเป็นระบบ ของมันเราพยายามวางระบบให้เกิดซึ่งเราทำมา3ปีแต่ว่า เรากำลังจะเป็นรูปเป็นร่างมันสะดุดตรงที่เราไม่สามารถจัดกิจกรรมได้พี่ๆเขาก็เสียดายเหมือนกันเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันไปตามสถานการณ์นะคะอ่ะต่อไปค่ะ อ่ะงานที่2ของครูขออนุญาตนะคะ ครูเหลือเวลาอีกแค่5นาทีเนาะแต่ครูจะพยายามพูดให้จบ อีก10นาทีโอ้ได้โควต้าอีก10นาทีงั้นครูมีเวลาพักหายใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเด็กก็ถามว่าอาจารย์น้ำมนต์ทำไมพูดเก่งจังเนาะ ผ่านจอพูดเก่งขนาดนี้เจอตัวจริงเก่งกว่านี้เยอะนะอ่ะ โอเคค่ะเรามาดูงานที่2ที่ครูรับผิดชอบก็คืองานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะงานป้องกัน เรารู้อยู่แล้วทำยังไงไม่ให้มันเกิด หน้าต่อไปเลยค่ะ งานนี้จะควบสองอันนะอันที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับยาเสพติดอันที่สองคือการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนซึ่งสองงานนี้มันควบกันอยู่นะคะ อันที่หนึ่งก็คือครูแน่นอนครูให้เรื่องแผนงานอันที่สองก็คือให้ความรู้ไอ้ตรงนี้เราข้อ2เนี่ยของโทษยาเสพติดเนี่ยครูจะจัดเป็นการอบรมทุกปีก็คือเป็นเหมือนเป็นข้อบังคับไว้ให้จัดกิจกรรมซึ่ง ครูจัดเป็นการอบรมเนาะการอบรมนะคะให้ความรู้เชิญวิทยากรก็จะมีปีแรกครูเชิญวิทยากรเกี่ยวกับการตั้งครรภ์มาจากกรมอนามัยนะคะมาจากกรมอนามัยซึ่งเขาเป็นพี่กสิพัฒน์เจียธาเนี่ยเขาเป็นเลขาของ รัฐมนตรีของสาธารณสุขเนาะท่านก็ มาเป็นวิทยากรให้แล้วก็บรรยายมันมากนะสอนอันนี้คุณพูดได้เนาะคุณโตแล้วสอนแม้กระทั่งใส่ถุงยางยังไงถอดถุงยางยังไงไม่ให้ติดเอดส์อย่างเงี้ยคือเขา อยากให้เราได้ความรู้จริงๆที่ไม่ใช่มานั่งอายกันแล้วสุดท้ายเกิดปัญหาแก้ปัญหากันไม่ได้โอเคไหมคือเราโตแล้วเราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะคะไม่มีใครอยากพลาดไปในระหว่างเรียนครูอยากให้จบครูอยากให้เราจบอย่างสง่างามรับใบปริญญาใส่ชุดปริญญาอย่างสวยงามนะคะ อ่ะต่อไปเรื่องของยาเสพติดเนี่ยยาเสพติดแน่นอนว่าครูมีทีมปปสภาค 7ก็คือเกี่ยวกับพวกตำรวจอะไรต่างๆที่เขาดูแลเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งตรงๆครูต้องเข้าไปทุกเดือนในการประชุมยาเสพติดของจังหวัดนะเป็นคณะกรรมการจังหวัดเป็นตัวแทนไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้วิทยากรที่มีความรู้นะคะมาให้ความรู้กับพวกเราเนาะ ต่อไปอันที่4เลยแล้วกันเนาะเครือข่ายยาเสพติดเครือข่ายยาเสพติดก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของทางจังหวัดนะครูแค่เข้าไปเข้าร่วมแต่ว่าไม่ได้เอานักศึกษาเข้าร่วมต่อไปอันที่5อันนี้5ดอกจันไปเลยเนาะ5ดอกจันคือสำคัญเนาะเป็นโครงการ To be number one นะคะเป็นโครงการที่เรา ทำสถาบันการศึกษาทุกสถาบันในประเทศไทยจะต้อง ก่อตั้งจัดตั้งชมรม To be number one เพื่ออะไรเพื่อ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดของพระองค์ท่านเนาะทีนี้ โครงการ To be number one เนี่ยเราเป็นโครงการของจังหวัดหมายความว่าเราจะไม่ได้จัดแค่ในมหาลัยแล้วเราจะจัดร่วมกับ ครูดูแลเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะอุดมศึกษาในจังหวัดสมุทรสาครมันอุดมศึกษาเรามีอยู่3ที่แล้วก็กำลังจะมีอีก1ที่เป็น4ก็คือ มีเทคนิค มีวิทยาลัยเทคนิคมีวิทยาลัยชุมชนแล้วก็มีเกี่ยวกับคุณไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเนาะขออภัยพอดีคือเขาเพิ่งเข้ามาร่วมใหม่ การอาชีพวิทยาลัยการอาชีพนะบ้านแพ้วนะเพราะฉะนั้น 3-4 หน่วยงานเนี้ยจะจัดรวมกันซึ่งเราเป็น host คือเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าบ้านหลักก็จะมีหนุ่มๆสาวๆจากหลายๆสถาบันนะ มาเข้าร่วมกันแล้วก็ จัดกิจกรรมร่วมกันเป็นของ To be number one นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะทำรูปแบบชมรมออกมายังไงเนาะต่อค่ะ อ่ะงานป้องกันเนี่ยก็เป็นรูปภาพปีที่แล้วครูหาได้แค่นี้เนาะก็มาดูง่ายๆก็เนี่ยค่ะเราก็จัดการอบรมไม่ได้ยากง่ายอะไรมากมายเชิญค่ะอันต่อไป อ่ะ งานที่3ที่ครูดูแลอยู่ซึ่งครูใช้คำว่าเป็นตัวพีคของครูเลยแล้วกันเพราะครูชอบงานนี้มากนะงานทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะซึ่งมหาลัยเราอ่ะศิลปวัฒนธรรมในประเทศไทยเราเยอะแยะมากมายดนตรีเอ่ยอะไรอ่ะขนมไทยค่าอาหารไทยเยอะแยะ แต่ว่าของเราเน้นไปที่การละเล่นพื้นบ้านแล้วก็กีฬาไทยเพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะมาดูกัน งานทนุบำรุงที่ครูจัดกิจกรรมและดูแลอยู่ก็หน้าที่หลักๆก็คือส่งเสริมดูข้อ2เนาะส่งเสริมเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทยส่งเสริมอะไรส่งเสริมคือทำให้มันเกิดเผยแพร่คืออะไรทำยังไงให้สิ่งที่เราทำได้แล้วออกไปสู่ชุมชนสังคมและเป็นประโยชน์มากที่สุดและอันที่3คืออนุรักษ์คำว่าอนุรักษ์เนี่ยหมายถึงว่าทำยังไงให้เขายังอยู่คู่แผ่นดินไทยโดยที่ไม่สูญหายไปตามแบบยุคสมัยและกาลเวลาเนาะ ก็จะออกแนวสาวโบราณนิดนึงนะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นสาวโบราณยังไงให้จำภาพอาจารย์ที่พาวิ่งเมื่อเช้านะวิ่งแบบ ใส่หัวฟูๆใส่กางเกงขาสั้นพานักศึกษาวิ่งออกกำลังกายนะให้จำภาพนั้นไว้แล้วเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปว่ามันต่างกันยังไงเนาะอ่ะประสานความร่วมมือแล้วก็อันสุดท้ายคือจัดตั้งศูนย์ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมซึ่งตรงนี้เราประสานงานกับ ทางจังหวัดกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นเขาเรียกอะไรสมาคมกีฬาไทยแห่งประเทศไทยนะ ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็ของกรมพละศึกษาที่เป็นหน่วยงานทางด้านการละเล่นพื้นบ้านไทยก็ต้องประสานงานร่วมกันที่จะทำซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ครูจะเริ่มดำเนินการประสานงานกับทีมงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะเพื่อจะจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาให้ได้เนาะอ่ะดูค่ะ อันนี้ปณิธานที่เราตั้งใจก็คือฟื้นฟูเราจะตั้งใจเราจะฟื้นฟูอนุรักษ์เผยแพร่สืบสานศึกษาวิจัยแล้วก็รักษาไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมการเล่นพื้นบ้านและกีฬาของไทยตรงนี้เป็นหัวใจหลักของเราที่เราจะดำเนินการร่วมกันอ่ะไปค่ะเร็วๆเลย อ่ะโครงการทุกปีนะคะงบประมาณเราโครงการที่จัดไปเมื่อปีที่แล้ว เป็นโครงการว่าวไทยเราได้วิทยากรคนนี้ค่ะครู search ชื่อได้เลยนะคะครูเม่นมหาชัยเขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านทางด้านว่าวเลยเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านว่าวจุฬาจะเห็นว่าว่าวจุฬาตั้งอยู่เต็มด้านหลังเพราะฉะนั้นว่าวจุฬาเนี่ยเขาจะมีการแข่งขันทุกปีในกีฬาไทยนะคะบรรจุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อไป ครูเม่นเขาจะขอส่งทีมเข้าแข่งขันเนาะเขาก็เลย อาจจะให้นักศึกษาเราเป็นทีมเดียวกับเขาแล้วเดี๋ยวเราว่ากันถ้าคุณอยากคุณชอบเรื่องว่าวมีความรู้เรื่องว่าวหรืออยากเรียนรู้คุณเข้ามาเลยเพราะว่าเราจะทำเป็นศูนย์อนุรักษ์ว่าวด้วยนะคะอ่ะต่อไป เนี่ยค่ะก็เป็นภาพกิจกรรมไม่มีอะไรมากก็ครูเขาก็สอนเล่นว่าวจุฬาตัวใหญ่เนี่ยเราไม่เคยจับได้จับแหละอ่ะเชิญค่ะ อ่ะต่อไปโครงการนี้จะเป็นโครงการนอกนะก็จะเห็นหนังสือมาจากข้างนอกขอความร่วมมือเป็นลักษณะของจิตอาสาบวกกับอะไรบวกกับการเผยแพร่วัฒนธรรมซึ่งถ้าเป็นหนังสือภายนอกเนี่ยมาเยอะมากพวกครูเนี่ยอาจารย์ชนนอาจารย์ชากรครูเองทุกคนอาจารย์เกียงศักดิ์เองก็ได้รับหนังสือทุกอย่างที่ขอความร่วมมือไปนู่นไปนี่แต่เราไม่ได้ไปทุกงานนะเด็กเราต้องเรียนเราเลือกบางงานที่มันสามารถตอบโจทย์การพัฒนานักศึกษาของเราได้จริงซึ่งตัวเนี้ย พี่ๆเขาไปเล่นกิจกรรมนะกิจกรรม การละเล่นไทยที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะอาเชิญค่ะ ครูก็จะพาไปเล่นเนี่ยก็จะมีภาพเนี้ยก็คือลีลีข้าวสารมอนซ่อนผ้าไม้โถกเทกกระโดดเชือกตีไก่อะไรเนี่ย งูกินหางพวกเนี้ยซึ่งบางเด็กอ่ะไม่เคยเห็นแล้วแต่ว่าเราไปทำเนี่ยมีคนมาดูมีผู้ใหญ่มาถ่ายรูปแล้วก็ได้รับความสนใจมีครูเม่นมหาชัยไปช่วยขึ้นว่าวมันเป็นกิจกรรมที่น่ารักแล้วก็ควรจะเผยแพร่ออกไปให้สังคมได้รู้ว่าเรามีสิ่งนี้นะแล้วชื่อมันก็ติดนะมันก็เลยสืบเนื่องมาในงานต่อไปเชิญค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยหลังจากเราทำตรงนั้นได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งคนดูไม่เยอะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรแต่ครูเชื่อว่างานเนี้ยคนดูเยอะแน่นอนเขาประสานงานเป็นหนังสือมาเรียบร้อย เซ็นอนุมัติท่านรองอนุมัติเรียบร้อยแต่ยกเลิกไปนะคะเป็นงานแสงสีเสียงซึ่ง เป็นปีแรกที่เราได้รับเชิญเข้าร่วมนะคะแล้วเราได้ร่วมเปิดเวทีด้วยซึ่งต่อไปรุ่นคุณเนี่ยครูบอกเลยว่า ใครที่สนใจเรื่องนี้คุณจับกลุ่มเลยทีมทนุบำรุงทีมการละเล่นไทยเนี่ยครูพาออกงานแน่นอนเพราะว่างานในจังหวัดเยอะมากอันต่อไปเลยค่ะซึ่งเป็นงานระดับอาเซียนด้วยนะ เขาส่งงานมาแล้วขอตัวเราไปแล้วขอทีมไปแสดงเปิดเวทีอาเซียนเลยเป็นงานใหญ่นะคะเราได้โปรโมทมหาลัยและเราได้แสดงศักยภาพให้คนเห็นด้วยว่าวิทยาลัยพละแม่งไม่ใช่เก่งแค่กีฬาเว้ยมันเก่งเรื่องอื่นด้วยนะอ่ะต่อค่ะ อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาเราไม่มีโครงการนะคะปีนี้แต่ปีที่แล้วเราจัดโครงการผลิตกระทงเสร็จแล้วไปขายให้เงินเข้าวัดนะคะในงานลอยกระทงแต่อันนี้เราเป็นจิตอาสาก็บอกพี่เขาว่าพี่ๆ ครูจะไปขายกระทงมีใครไปกับครูไหมมีไป10 กว่าคนยกมือแล้วก็ไปเลยแล้วเนี่ยคุณเห็นศักยภาพไหมว่าเฮ้ยเด็กเขาอยากทำนะแต่มันไม่มีคนนำเมื่อมันมีคนนำเขาอยากไปไหมเขาอยากไปเนี่ยค่ะก็ไปอย่างนี้ไปขายกระทงให้เขาให้พระให้วัดนะคะอันนี้กิจกรรมที่เราจัดโครงการผลิตกระทงปีก่อนหน้านั้นนะก็เป็นโครงการของมหาลัยโอ้ยตื่นเต้นแบกกระทงตัดต้นกล้วยหลังหอกันโอ้โหตามสภาพอะนะเละอ่ะเชิญค่ะต่อไป อ่ะครูก็ไปร่วมตัวเด็กๆเนี่ยทำกระทงไปขายกระทงที่วัดเจดครูเองอ่ะก็ต้องไปร่วมกับทางวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งไปอย่างเงี้ยต่อไปนักศึกษาก็จะต้องไปกับครูเห็นพี่ๆที่อยู่ข้างหลังไหมอันนี้เป็นของโรงเรียนอื่นแต่ต่อไปนักศึกษามหาลัยเราต้องเข้าร่วมนะคะเพราะเป็นงานของจังหวัดอ่ะเชิญค่ะ อ่ะอันนี้เป็นงานท้องถิ่นไทยเราจะมีงานท้องถิ่นไทยของในหลวงร.5เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยจะมาเปิดสุขาไม่ใช่โทษทีเป็นเปิดสุขาภิบาลท่าฉลอมปีแรกเพราะฉะนั้นก็จะมีงานอย่างเงี้ยแต่พอดีมันติดโควิดครูไม่สามารถพานักศึกษาไปได้แต่หนังสือเชิญมาให้เราพาไปต่อไปอ่ะเราจะออกบูธศิลปวัฒนธรรมกับงานพวกเนี้ยแทบจะทุกงานของจังหวัดนะคะไปกับครูเนาะใครสนใจไปกับครูได้ออกงานแน่นอนอ่ะต่อค่ะ อันนี้แห่เจ้าพ่อหลักเมืองทุกปีค่ะได้รับเสียงตอบรับจากสาวๆกรี๊ดกราดอ่ะครูใช้เวลาเยอะแล้วเดี๋ยวว่ากัน นะคะ โอเคเนี่ยค่ะก็คือเราประสานงานทั้งหน่วยงานภายนอกภายในเพื่อจะจัดกิจกรรมแล้วก็เผยแพร่ ที่คุณเน้นย้ำว่าเผยแพร่ศิลปธรรมให้คงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปเนาะอ่ะต่อไปค่ะ ไม่มีอะไรอันนี้เป็นตัวสรุปโครงการใน1ปีเนี่ยครูทำโครงการขนาดนี้นะคะโครงการทั้งเป็นงานองค์การนักศึกษาเอ่ยงานป้องกันยาเสพติดงานทนุบำรุงแล้วก็งานอื่นๆอ่ะต่อค่ะ ค่ะจบการนำเสนอเนาะครูไม่มีอะไรมากทีนี้สิ่งที่ครูจะฝากอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วครูทำเป็นโค้ชวอลเลย์บอลเนาะครูอยู่ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนานักกีฬาของสำนักกีฬาด้วยเพราะฉะนั้น ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเรื่องฟิตเนสเรื่องการออกกำลังกายอะไรต่างๆครูสอนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาถามครูได้เลยครูชอบเด็กที่อยากเรียนรู้นะครูอยากสอนแต่ครูไม่สามารถสอนให้ทุกคนได้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับความสนใจของเราอันที่สองนักกีฬาทุกคนในมหาลัยนะคะต่อไปก็ต้องมีการพัฒนานักกีฬาเต็มรูปแบบเนาะครูเองอยู่เป็นหัวหน้างานพัฒนานักกีฬาขอบคุณอาจารย์ชนนท์ค่ะเป็นหัวหน้างานพัฒนานักกีฬาของจังหวัดของมหาลัยเพราะฉะนั้นครูก็เป็นผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์กีฬาของจังหวัดสมุทรสาครด้วยแล้วก็เป็นทีมของ เขาเรียกอะไร ของ สมาคมกีฬาจังหวัดด้วยเพราะฉะนั้น แน่ๆคือใครสนใจเรื่องกีฬานะคะ วอลเลย์บอล ซอฟต์บอลแล้วก็คริกเก็ตนะคะครูดูแลตรงนี้อยู่ครูเป็นอดีตนักกีฬาเก่าทั้ง3ชนิดกีฬานี้แล้วก็ตอนนี้ทำทีมวอลเลย์บอลอยู่แบบเต็มทีมเนาะก็ใครที่สนใจวอลเลย์บอลเล่นวอลเลย์บอลเป็นหรืออยากเล่นวอลเลย์บอลสนใจเล่นเป็นอยากเล่น นะคะอยากเป็นนักกีฬามหาลัยสมัครมากับครูตาม LINE ID เบอร์โทรนี้เลยโทรเข้ามาได้เลยนะคะเพราะตอนนี้พี่ๆรอพวกเราอยู่พี่ๆอยากมาซ้อมแล้วก็ครูเรียกเก็บตัวมาแล้วเดือนกว่าๆนะคะเรียกเก็บตัวเปิดโควิดหมดเมื่อไหร่ส่งแข่งทันทีนะคะก็ฝากน้องๆ ทุกคนนะคะครูอยากคุยกับพวกเราอยากเจอพวกเรามากกว่าเนาะก็หวังว่าจะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ พร้อมที่จะมาเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวคณะวิทย์กีฬาเจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะพี่เขาจะนัดหมายที่จะพบกับ คณาจารย์ของคณะนะคะเดี๋ยววันศุกร์ครูจะพูดเรื่องการเรียนการสอนแล้วก็เรื่องการจัดกิจกรรมนักศึกษาของคณะเราให้เราฟังนะคะสำหรับศิลปศาสตร์ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์มาใช่ไหมอาจารย์ชนนท์ โอเคค่ะเดี๋ยวของครูมีแค่นี้นะคะสอบถามไหม อาจารย์ชนนเลยค่ะอาจารย์ชนน
ในส่วนของครับงานองค์การนักศึกษา มีนักศึกษาคนใดมีประเด็นสอบถามไหมครับเชิญครับ ยังอยู่กันใช่ไหม เงียบขนาดนี้นี่คือเข้าใจกันหมดเลยทุกอย่างเลยเหรอ
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเนี่ยถือว่าเป็นการ feedback ที่ดีนะครับก็ในส่วนที่เราได้รับฟังกันไปนะครับจะเป็นเรื่องของงานองค์การนักศึกษาแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนักศึกษาที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตลอด8ภาคการศึกษา เมื่อนะครับเราแต่ละปีมีการเติบโตขึ้นความรู้ประสบการณ์เราจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะครับการแล้วเราเป็นนักศึกษาปีหนึ่งใหม่นะครับบทบาทหน้าที่หลักของเราจะเป็นเรื่องของการเข้าร่วมเป็นหลักแต่การเข้าร่วมมีจุดประสงค์ชัดเจนนะครับเข้าร่วมเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์และนำมาต่อยอดเมื่อคุณเป็นรุ่นพี่ที่สูงขึ้นเราจะเห็นอย่างที่ท่านอาจารย์ณมนได้กล่าวไว้นะครับว่างานองค์การนักศึกษาเองจริงๆแล้วนะครับถ้าเข้มแข็งโครงการกิจกรรมต่างๆจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีซึ่งเกิดจากการร่วมมือกันทำงานระหว่างระบบพี่และน้องของชาวนักศึกษาด้วยกันเองถึงแม้ว่านะครับณวันนี้ เราเองนะครับอาจจะมีชื่อเขาว่าคณะเป็นตัวตั้งต้นแต่เราทำงานด้วยกันเราทำงานด้วยกันจริงๆนะครับนั่นคือลักษณะของการทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือทีม support นั่นเอง ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้หลังสถานการณ์โควิดเราคลี่คลายลงเราคงได้ทำกิจกรรมทุกอย่างกันมากขึ้นพวกครูอัดอั้นกันเต็มแก่แล้วนะครับก็อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราหลายๆอย่าง